จ่ายเงินเล็กน้อยนะคะ
สวัสดีครับ
จ่ายเงินครูต้อย
410 บาททอนมา90
<laughs>
เอาก็ต้องทอนตัว
90กว่าท่อนเตะ
อ๋อ
ไห้กับส่วนไห้ค่าตัวกับส่วนค่าตัวเนาะ
อืม
ไปทอนมา90 บาทค่าฉากเท่าไหร่
ค่าฉาก70,000
14,000
ยืมก่อนแน่สนใจ90 บาทยืมเจ้า90 บาทเนี่ย
เอาเมิดแล้ว เอา14,000บ่นี่นะ อันนั้น34,000
ผู้อยู่เบื้องหลัง ของความสำเร็จ แผนกฉากแล้วนี่พี่น้อง
สวัสดีครับผม ครับผม ซื้อตั๋ว อ๋อเฟซพี่สาวแม่ชื่อเฟซอะไรแม่แคปหน้าจอมาส่งมาให้บอยก็ได้เดี๋ยวบอยดึงเข้าไม่เป็นไรครับแม่ ใช่ใช่เดี๋ยวครับเดี๋ยวบอยดึงเข้าให้ครับ อืม ครับ ครับผม อ๋อได้ครับ
อืม
ได้ครับแม่ ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวบอยสกิดเดี๋ยวบอยพอวันไลฟ์เดี๋ยวบอยจะส่งให้แม่ อืมได้ครับ เดี๋ยวบอยดึงเข้าแม่ทุกไลฟ์เลยครับ ครับ
ข้างผมก็มีลังแผนกลังก็ต้องขนลังขึ้นรถนะครับพี่น้อง เสียงเศร้าๆอยู่ในเสียงสาวหลอกนะพี่น้องเด้อ
แม่เว้ากับแอนบ่ แม่เว้ากับแอนบ่เพิ่นบ่ทันได้เมื่อแม่คุยกับแอนไหม
ค่ะ
แม่อยู่อเมริกา
สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบอยสะกิดแม่เองเดี๋ยวบอยทักไป
เออเดี๋ยวให้พี่บอยจัดการให้
บอกแม่เอง
<laughs> ค่ะ
ครับครับครับผมครับครับ
คนล้างหน้าไปนี่มาล้างเลยเนาะ
ได้ครับ แม่แคปหน้าจอมาเลยแคปหน้าปกเฟซมาแล้วบอยจะดึงพี่สาวแม่เข้า อันท้ายรูปตรง
สวัสดีเนี่ยเขาบ่ทันได้นอนอยู่มัน
ครบแล้ว ครับครับ
อีจวงไม่ใช่ปะ
เจ้าเห็นไปอันแม่แจ๊ค
เริ่มต้น
ขาดหลายเอาสองหมื่นเอาสีอื่นเอาสีอื่น
เปลี่ยนก็เอา
เออไหนไหนเขาก็
เพราะว่าที่เฮ็ดลงคันเฮ็ดใหม่มันจะเพราะว่า
ไหนไหนเสียวสีนี้ไม่มันบอกเอาสีอย่าง สีอย่าง
สีทอง โอ้ย
สีทองมันอย่างสุด
บ่
สี
มื้อนั้นสีชมพูกับเลือดโค
สีน้ำสีชมพูก็ได้สีชมพูขาชุด
แต่ว่าสีน้ำเงินมันจะง่าย
มันเอาสีได้เปลี่ยนใหม่นะฮะ ที่เขาเสียเอาสี เขียวเขียวเข้มบอก
เขียวเข้มก็ได้ครับ
เนี่ยแต่ว่าผ่าทั้งขังไออยากให้ยิบนานาไม่โอ ไออยากให้ยิบมันเบิ่งหนากว่านี้ให้แต่พื้นพื้นใหญ่กว่านี้นะมันเป็นแบบบ่ค่อยมีชิปปานนี้ เออ
เอาให้มันสุดไปเลยนะ
อืม ฉันก็ไม่ได้นอนแล้วไงทั้งวัน
สุดยอดเลย
ได้จะคลิปเราเบิด
น้องเพิ่งมา นี่แจ็คมาเอาน้ำพี่แจ็คกี้นี่คลิปละ100
มีการถ่ายคลิปขายหมดเลย
เดี๋ยว อันนี้กำลังอ่าน
ยากกับพูดเกินไป
สักประวันยังอยู่บอกไม่ตกใจ โอจีเอสนั่นน่ะนะโอ
สร้างรายได้เหรอ สร้างรายได้เหรอ
กำลัง
อืม
ในโหลดอย่างไรแล้วได้อยู่ที่ต่อย
ยูเมเดียว
แจ็คกี้แบงค์น้องเนี่ยคลิปละ100
แต่เราก็ขอน้ำข่อยอยู่ ขีดมัน
ซึ่งกันกับของ
ก็ย้อนในอาบย่ำไปน้ำเขาเนี่ยมันทายมันสิทายอย่างกระดอกเดียวนะ
ข่อยก็บ่ให้ทายได้พวกนั้นข่อยว่า โอ้ย เอาละอยู่ร่วมกันอย่ามาทาย
ทายแสดงว่ามันทายมาขายดูสัน
อ่ะเมื่อไหร่ขายจ้าเกียร์อยู่คอนเทนต์ใดอยู่เฮ็ดกับบันบาสีเฮ็ด
บอ
ผู้เดียวนี่
ก้อนสิขายมันก็ต้องเอาคลิปมาเสนอก่อนมา มันดีบ่
คอนเทนต์ใด
ก็ย้อนมันมาซิมกันอยู่นี่
คอนเทนต์ใด
มันนั่งไอ้แจ็คกี้มาสมุมาอยู่หม่องนี้นะไปอ่านเขาว่าเอาเอียง
เมื่อไหร่ถือกล่องอยู่อาหารเป็นทางที่หาตัวแล้วต่อไปต้องเก็บ100 100
เข้าใจความรู้สึกไปนี่ ไปบ่ได้
ย้อนบอกย้อนบอกเนี่ยมา
ขายมาขายแม่เนี่ย
เมื่อนี้แม่ว่าให้ได้ได้ก็เอาเมื่อแล้ว
ก็ย้อนเนี่ยว่าหนีเนี่ย
น้ำมาอย่างวันนี้จะจะนั่งไปเบิ่งน้ำมาอย่างบัด
นัดเขาเจ้าเติมน้ำมันด้วยลูก
เครื่องนี้จะได้อืดแล้ว
มีอย่างอีกนะบ่ท่าน
เครื่องนี้อืด
เครื่องเสียง
เอา
ผู้ต่อยเฮ็ดเถียง
เครื่องเสียงเดี๋ยวหน้าผม
เมียนเกียด
เออ ค่าไฟยังสิโอนยังหมอลำวิกที่สามคือปิดวงจังใจเนาะ
โอ้ยแล้วแต่ค่ะไม่ได้เดือดร้อน
นั่นน่ะมันได้เงิน YouTube 7-8
ไม่จ่ายเลยมันจะได้ไม่ค้างคามันจะได้แบบ
มือเลี้ยงนี่เมียจะไปบอก มือเลี้ยงนี่เอาไปเลี้ยง
แม่น
แล้วมาแล้วสิใจปิดวงเทียเดียว
เงินเป็นก้อนมันก็มีแรงบันดาลใจว่าอยากไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แมันบ่ คันใดอ้อยอไอ้แง่
มันอาจจะสิตกใจแล้วเงินออกกระเป๋าหลายมือนะ
เงินนายบ่
โอ้
สังเกตเลย
เบิ่งแม่เบิ่งหน้าแม่ก่อนไอ้เบิ่งหน้าแม่ก่อนหน้าลาเลยยิ้มแบบนานไม่ค่อยดี
ปีนั้นนายเรียกดังออกเนาะ
เรียกดังออก
เงินออกเงินออกหลาย
เงินหลายๆเนี่ยเงินใส่กระสอบมาจากประมาณจะ6 ล้านนี่แหละ
เออ
คือปีนั้นพี่ไม่ค่อยจ่ายแบบนี้ไง
อืม
เก็บไปเก็บไปถ้าจ่ายแต่เดียวเงิน6 ล้านหมดจนอีแม่ได้สั่นกด
ต่อไปกว่ารับก็ได้แบบนั้น
เรียกดัง
เลือดดังออก
เรียก
เมื่อกี้แม่ก็ยิ้มจางๆแล้วเนี่ย
เออบางเที่ยก็เดือนหนึงงานมันหลายเนาะ
แม่ยิ้ม
ไม่ได้ดึงกระเป๋าไปกัน ไปเฮารับมามื้อนั้น200,000เนาะ มาจ่ายเบิดเอากระเป๋าไม่เอาแม่นะเปิดบ่มีเงินพอบาทเอาขึ้นไป เอามาหยังกระเป๋า
มื้อนี้บ่ไกลดอก70-80 โลนี่ล่ะ
เอาให้น้องฝากเพจเนี่ยให้น้องฝากเพจเนี่ยทางนั้นแจ๊กกี้
อ๋อ
อันเบิร์ดนี่แหม่สองเคียงแหม่ไม่อย่างแน่นั่นเบิร์ด
อันนี้ก็ได้แล้วเด้นี่เป็นยูทูบเบอร์ก่อนอาร์ตพุ่นเด้
อันนี้เพจอะไรนี่
เดือนมังหันได้เท่าไหร่ครับ
รออนุมัติครับ
เดือนมังหันได้5,000นี่เม่นได้ไปลูก
รออนุมัติครับ
รออนุมัติโอได้ไปโอเฮ็ดก็
จะได้300
ไออาร์ตก็บ่ทันทานเอาเฮ็ดไปโลดมัน
พี่อาร์ได้เปรียบมูด้วย
เขาก็เฮ็ดคลิปอันอื่นนำ
เพื่อเขาเฮ็ดเปรียบ
เปรียบจังไหนอ่ะ
คลิปไหน
เฮ็ดคลิปเจ้าของในแก
เขาก็เฮ็ดอยู่ด้วยเหรอ
ถามเนี่ยช่องเจ้าของเนี่ยมีคลิปเจ้าของ
บ่บ่บ่มีบ่มีช่องหยังนี่
เบเบอร์ channel ครับผม
อะไรนะ
ฝากติดตามด้วยครับเบเบอร์ channel ครับ
เบเบิร์ด channel
ครับผม
เพจล่ะครับ
เพจเบิร์ดหมอลำใจเกินร้อย
เบิร์ดหมอลำใจเกินร้อยครับ
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้เพจ
สตอรี่ล้อเล่นครับ
สตอรี่ล้อเล่น
YouTube สตอรี่ล้อเล่นเพจสตอรี่ล้อเล่น
YouTube
by มิ่งธีรนัยครับ
สตอรี่ล้อเล่น
สตอรี่ล้อเล่น
ล้อเล่นคือบอก
ล้อเล่น
ไม่ได้เฮ็ดอีอ๋อล้อเล่นล้อเล่นอ๋อ
ล้อเล่น
ค่ะอันนี้กะ
นัทธเนศหมอลำใจเกินร้อยครับ
เพจ YouTube เลย
YouTube ยังมาท่านเลยครับ
เอาเข้าไปครับ
ยังมาท่านเลยครับ
พี่น้องถึงนี่ละตอนนี้เขารอเวลานี่ละนี่เนาะเวลามันไปส่งกันอยู่รถนี้นี่ตอนนี้อยู่นี่รถซอยยกเจ้านั่น
เออแม่บอกว่าหมดแรงมาอีกแล้วหนูว่าให้หนูไม่ดีครับ
มือแรงก็ต้องมาแล้วเนาะอาจบ่ได้จะคลิปอยู่
แม่นเหลือมึงข้าไปโกกผัวอยู่หน้าเวทีปุ่น
อีตองมันไปไทยมันอีจวงนี่มันคนดังเลย
เออ
มันกำลังเชิญชมอยู่ค่ะ
บ่แม่นอีหลีเนาะ มาได้หรือไม่ได้ก็บอกหน่อยนะคะ รอทั้งวันเลยทั้งที่นอนมารอ ถ้ามาไม่ได้รบกวนช่วยโอนมาคืนหน่อยแม่นอีหลีเด้ <laughs> แต่ว่าเขานี่ล่ะผิดเอง เพราะว่าเขาเป็นคนนัดเพิ่น
เขาเจ้าของ แต่มีเขามีเจ้าของแล้วเนาะ มา
เอาออกมา
มาจอบเอาไม่ไอ้
สรุปว่าเขาไปสองคนเนาะ
บ่แม่นอาจจะสิได้ไปผู้เดียวจริง
อ๋อ เออ
มอมือเป็นในเส้นกันนะ พอที่ไหนเราจะเส้น
ถ้าสอบบ่ติดธุระสอบก็จะไปเซ็นนำเด้เนาะ
อุ้ยอย่าใกล้หลายมันมีคิวพี่
โอ้ เอ้า บ่ช่วยมันพากันบ่ช่วยมันพากันบอกว่าปิดประตูแน่ โอ้ปิดแล้วพี่น้องปิดแล้ว เขาไปกันแล้วสอง
ศิลปินขออนุญาตให้ศิลปินนะครับเพื่อนเดินทางแล้ว
อ๋อเหรอ
เพื่อนเดินทางแล้วนะครับ ขออนุญาตให้ศิลปินนะครับ ขออนุญาตให้ศิลปินนะครับ ขออนุญาตให้ศิลปินก่อนนะครับ
ส่วนตัว
พี่ขยับนิดนึงครับขยับนิดนึงครับ
ส่วนตัว
เดี๋ยวโดนรถชนครับพี่
ให้ศิลปินมีอย่างก่อบอถ้าจะมาสิให้ศิลปินมีเวลาส่วนตัวบ้างนะครับขอโทษนะครับ
เอาใหม่เด้อ
เออ
เอาพี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ศิลปินพี่ศิลปิน
อะไรนะครับ ไม่ค่ะคุณแอนค่ะคุณไมค์ค่ะจะถามอะไรนะคะ
โอ้พี่ครับ อย่าเพิ่งครับพี่ครับเดี๋ยวรถจะชนตายนะครับอ๋ออย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับใจเย็นๆครับพี่ใจเย็นครับเดี๋ยวขยับขวามือนิดนึงนะครับพี่
ไม่ได้เหรอคะให้แอนค่ะจริงหรือเปล่าคะจริงหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะครับให้ศิลปินเอาถ่ายอ๋อให้ศิลปินอ๋อทีละกล้องทีละกล้องกล้องไหนครับกล้องไหนก่อนกล้องไหนก่อนอ๋อโอเคครับโอเค
ค่ะไปนะคะ
โอเคโอเค ใจเย็น
จะไปด้วยกันจริงหรือเปล่าคะจะไปด้วยกันหรือว่าจะอะไรคะยังไง
โอ้ เอาไปครับไปอยากให้ไปครับอยากให้ไป
ขอสัมภาษณ์กับคุณแอนหน่อยค่ะแป๊บนึงค่ะขออนุญาตนะคะฟิวดาราแหม่แบบนี้ยี่หลีเด้
เป็นไง
เออ
คนสิเบิ่งหลายอยู่เด้เนาะ
บอล่ะไอ้ข้าเจ้าอยู่น้ำกันเลยให้เวลาส่วนตัวข้าเจ้า
ป้าจะกินเสี่ยวอีกดิ
บอ
ที่เสี่ยวยิ้มอีก
เอาบอซอยยกซอยยกบอกฉันไปเปิดฉันว่าบอดอกฉันว่า
เดี๋ยวสิหา
ให้เป็นอยู่น้ำกันนะบอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนาะ
ไม่ได้คิดแบบนั้นจักเทีย
คือละ
ให้ข้าเจ้าหาข้าเจ้ามีเรื่องนั่นนู่นนี่สิเว้ากันเนาะ
เออ
เออ
เจ้าเห็นบอกเวลาเพิ่นขึ้นรถปุ๊บพอข่อยสิลงรถเบิดเลยเจ้าเห็นบ่
นั่นแหละ
พอข่อยสามคนลงรถเบิดเลยเห็นบ่
เออ
มันต้องแบบ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อืม
ตัวเวทีดีที่สุดเลยครับ
เออตรงนี้ที่ดีที่สุด เวลาเพิ่นสิอยู่ปุ๊บเปิดรถเข้าไปปุ๊บพอข่อยสิโดดลงมาเลย
เออ
เพิ่นสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่
เออ
เพิ่นต้องคุยคิวงานกันหลายอย่าง
แจ๊คกี้
บอกไว้
เขาคือว่ามื้อนี้ไล่สดคักไล่คักไล่แน่แท้
โอ้ยบ่ได้ไล่เด้อท้ายคลิป
ถ่ายคักถ่าย